พุทโธพุทโธ พุทโธ พุทธังรักษาธัมมังรักษา สังฆังรักษามันต้องรอดปลอดภัยต้องรอดปลอดภัย ขอญาติโยมทั้งหลาย จงมีพุทโธเป็นที่ตั้ง พุทโธแปลว่าผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วมา ไม่ถึงพุทโธแต่ ไม่ถึงพุทโธแต่ปาก จิตใจก็ให้ถึงพุทโธด้วย ขอญาติโยม ถึงซึ่ง จิตใจ จิตใจถึงพุทโธ ธัมมังถึงพุทโธสังฆังถึงพุทโธมันต้องถึงด้วยใจด้วย ถึงแต่ปากมันไม่ได้ผลอย่างดอก พุทธังรอดปลอดภัยทั้งรอดปลอดภัย ทั้งทางรอดปลอดภัย
พอยัง
เอาละแค่นี้เด้อ ทำใจถึงพุทโธด้วย วันจะพุทโธแต่ปากมันก็ไม่ได้อย่างดอก พุทโธพุทโธพุทโธ ใจมันมาถึงพุทโธ พุทโธ ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจ ขอท่านถึงพุทโธด้วย กายวาจาใจเด้อ รอดปลอดภัยทั้งรอดปลอดภัย โอ้